Ultimate ulti ไปเลยครับ ulti แทงไปแล้วครับรวบ ไปแล้วรวบไปแล้ว โดดใส่หนึ่งที ใส่หนึ่งที ทุกท่านนะครับเข้าสู่เกม Royal Crown นะครับผม อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ Cash วันนี้เรา จะไปโซโล่ซอนย่ากันนะครับผมดู skill ของนางกันก่อนนะครับผม passive ติดตัวนะครับ สายเลือดอัศวินมังกรนะครับผมเพิ่มความเร็วในการโจมตีอีก 6%นะครับ การฟื้นฟูพลังชีวิตอีก 1.5 นะครับ เพิ่มพลังโจมตีปกติหรือโจมตีด้วย skill นะครับ ทับซ้อนนั้นสูงสุด 10 ครั้งนะครับผม skill Q กระโดดไปยังพื้นที่เป้าหมายโจมตีศัตรูบริเวณกว้างนะครับ สร้างความเสียหาย นะครับผม แล้วก็ skill W จู่โจมพายุหมุน โจมตีศัตรูรอบๆ 2 ครั้งนะครับ สร้างความเสียหายทางกายภาพนะครับผม ต่อไป skill E ครับผมผ้าคลุมต้านทานนะครับ ขว้างผ้าคลุมขึ้นนะครับทำให้หลบหลีกการโจมตีปกติ และเพิ่มพลังป้องกันนะครับผม เมื่อเวลาผ่านไป 2 วินาทีนะครับ หรือใช้ skill ซ้ำอีกครั้งหนึ่งจะสร้างความเสียหายทางกายภาพนะครับผม ใส่ศัตรูรอบๆทำให้เคลื่อนที่ไม่ได้เป็นเวลา 1 วินาทีนะครับผม ทุกครั้งที่หลบได้ผ้าคลุม เพิ่มพลังโจมตี 10%นะฮะ เป็นเวลา 2 วินาที ทับซ้อนได้สูงสุด 5 ครั้งนะครับผม เท่ากับว่า skill นี้ทำให้ติด stun นะครับผม แต่ทำให้ติด stun 1 วินาทีนะครับผม ถือว่าดีมากเลยนะครับ skill 3 skill นี้ทำเป็นกายภาพหมดเลยนะครับ ส่วนมาถึง skill R ครับผม skill ultimate นะครับผม บททดสอบความกล้านะครับ สร้างความเสียหาย 48%ต่อหน่วยนะครับผม ใส่ศัตรูที่อยู่ใกล้เคียง ดึงศัตรูที่โดนโจมตีเข้ามานะครับ เพิ่มพลังโจมตีทางกายภาพอีก 20%นะครับ และเพิ่มพลังป้องกันอีก 40 หน่วยต่อ 4 วินาทีนะครับผม ถือว่าเป็นคลาสกายภาพที่ถือว่า กายภาพโดดๆเลยนะครับผม เป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมาก ซึ่งผมก็ซื้อมาแล้ว <laughs> ตัวแรกเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่า gameplay จะเป็นไงดีกว่าครับ ไปดูกันเลยครับผม สังเกตว่ายังมีตัวละครอีกเยอะเลยครับ ที่ผมยังไม่ปลดล็อกนะครับผม เดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อปลดล็อกตัวละครแต่ละตัวละครนะครับ เดี๋ยวจะเล่น gameplay ให้ดูนะครับผม เราได้จังหวะหมอแล้วโดดเลยนะครับผม เอา เดี๋ยวเราลงที่หมู่บ้านนี้เลยนะครับ เผื่อไม่มีคนลง เอ้ยมีคนลงคนลง แอด ลงบ้านหลังเดียวกันด้วย
The match is starting. Attain victory and claim the royal crown.
เราอัพ เริ่มเกมแล้วอัพโดดมาเลยนะครับผม อัพโหลดมาอ้าวใส่ก่อนนะครับเดี๋ยวเขาเปิดได้ เดี๋ยวเขาเปิดได้ เดี๋ยวเขาเปิดได้เราซวย แอดนี่จับยากนะครับตัวนี้ นางมี skill ที่แบบ โซ่ดึงอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยครับถ้าเล่นตัวนี้อัพเป็น skill สอนนะครับพอเราโดดเข้าไปใกล้เดี๋ยวเราหมุนผ้าคลุมนะครับ โดดไปอีกทีนึง หมุนผ้าคลุม ไม่โดนเป็นไงล่ะ แป๊กแป๊กครับแป๊ก ยังตามอยู่ ยังตามอยู่ครับ โดดดักหน้าโดดดักหน้า หนีเก่งมาก หนีเก่งมากเฮ้ยมีคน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  เข้าบ้านไม่ได้นะเข้าบ้านซวยนะ เข้าบ้านซวยนะ เข้าบ้านซวยนะครับหายหายหายนางโดดเก่งเดี๋ยวนางโดดหนีโดดหนีแล้วโดดหนีแล้ว
The magnetic field will be activated soon.
มา ตามมาบอกเลยว่าตามอ่ะเฮ้ยมีคนมีคนเปิดมีคนเปิด มีคนเปิด หนีหนีหนี เดี๋ยวเราแยกไปฟาร์มก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราออกมาจากที่ที่เราฟาร์มไกลมากอะ ล่ามา เดี๋ยวเรากลับไปที่หมู่บ้านนี้แล้วกัน เฮ้ยเจอนี่เนี่ยฮะท่านผู้ชมครับเผลอๆเดินอยู่เงี้ยเจอหีบตัวนี้ครับดีมากเลยครับมันจะให้ของดีมากเลยนะ ของเริ่มต้นดีมากเลย นะฮะพวกแร่พวกนี้ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมเก็บกันนะครับผมเพราะว่าจำเป็นมาก ที่ใช้ในการบังคับรูนนะครับผม เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มเลือดให้เรานะครับดีมากเลยครับผม เนี่ยฮะ เพื่อเราตีหินพวกนี้นะฮะเราเอามาคราฟเนี่ยฮะพวกความเสียหายพลังโจมตีนะฮะ เนี่ยฮะ ของจำเป็นนั้นเลย เดี๋ยวเราขอฟาร์มก่อนนะครับ แถวนี้ฟาร์มหินดีมากเลย ฟาร์มหินได้เยอะมาก เดี๋ยวผมขอตัวฟาร์มสักครู่นะครับพอของ ได้ที่แล้วเดี๋ยวผมจะไปไล่แทงคนอื่นเขา สังเกตนะครับว่า สังเกตดูใน map ด้วยนะครับว่าวงอยู่ประมาณไหนฮะวงถ้าเราออกนอกวงมากเกินไปเดี๋ยวเราจะเข้าวงแทนไม่ทันนะครับผม จังหวะเวลานี้เราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับแอดมาแอดมา หลบหลบหลบ เรายังไม่สู้นะครับ รู้สึกว่านางจะไม่ได้มาคนเดียวด้วยเมื่อกี้เห็นมีเงาสองคน เดี๋ยวเราขอหลบเข้าไปหาของก่อนนะครับผม ใช้เวลาฟาร์มสักครู่ นะฮะ เดี๋ยวเรา craft ของอันนี้กันดีกว่า เป็นความเร็วโจมตีนะครับมีหน้า ความเร็วโจมตีมาเลย3อัน4อัน นะฮะผมเอาความเร็วโจมตีหมดเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวฟาร์มหาหินอีกครับฟาร์มหาหินเพื่ออัปเกรดเป็นหิน rune เป็นอีกขั้น2ครับ ของพวกนี้โดนเปิดไปหมดแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปฟาร์ม อยู่ไกลเหมือนกันนะเนี่ยถุงมือม่วง เก็บมาก่อนเลยครับเก็บมาก่อนเลย ของจำเป็น นะฮะ ตาม map เนี่ยฮะอย่าลืมนะครับเจออะไรฟาร์มไปก่อนนะช่วงนี้ เราของยังไม่มีเท่าไหร่ แต่ผมได้ rune มาละ เนี่ยฮะพวก ไอตัวนี้กด F นะครับกด F เก็บของนะครับผม พวกสมุนไพรนะครับต้นไม้ สังเกตนะครับจะเป็นสีที่แบบเข้มๆกว่าเพื่อนเลยครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านไหนยังไม่ทราบนะครับผม เนี่ยฮะ ฟาร์มไปก่อน เดี๋ยวอัพเป็น สร้อยแล้วกันฮะ ต้นไม้อัพพวกอัพเกรดของนะครับแล้วก็กดตัว I นะครับ กดตัว I เพื่ออัพ เป็นไอเทมติดตัวแล้วครับแล้วเลื่อนขั้นได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะหาฟาร์มไม้อีก เราดูนะครับว่าช่วงต้นเราต้องการอะไรเราต้องการ rune เราก็ไป ฟาร์มหินนะครับ เมื่อเรามีหินเราก็เอามาอัปเกรด rune ได้นะครับผม
The magnetic field will be activated soon.
เนี่ยฮะ สิ่งที่ผมต้องการในตอนนี้คือสร้อยฮะทำสร้อยเนี่ยฮะต้นไม้ที่เราตีเมื่อกี้นะครับ มาอัพเป็นสร้อยนะครับ เป็นสีฟ้าแล้วครับเปลี่ยนขั้นไปขั้น2แล้ว ให้เขาฆ่ากันไปก่อน วงจะบีบแล้วเดี๋ยวเราวงบีบแล้วครับเดี๋ยวเราเข้าวงกันดีกว่า อยู่ทางประมาณนี้ คนน่าจะเยอะ มอนตามแมปมอนตามแมป สังเกตนะครับว่าผมจะ อัพ skill Q กับ E ไว้ก่อนนะครับเพื่อจะโดดเข้าไปแล้วก็ ปั่นให้เขาติดพยายามให้เขาติด stun มากที่สุดนะครับเพราะว่า skill 2มันระยะมันค่อนข้างจะ ใกล้นะครับ คือตวัดทีก็อาจจะไม่โดนเลยบางที นะฮะเดี๋ยวเรา craft ของ เพิ่มเลือดไว้หน่อยนึง ครับ skill Q นำครับผม Q นำไว้ก่อน เราจะเข้าวงละ แต่คนเยอะแน่นอนเลยเดี๋ยวหาที่ฟาร์มก่อน ของเราก็ยังไม่ครบนะฮะนะ skill Q นางจำเป็นมากครับมันโดดข้ามรั้วประมาณนี้ได้นะครับ พวกรั้วนี่พวกนางโดดข้ามได้เลยอ่ะเปลี่ยนของละ อันนี้ไม่ใช่ของในอาชีพเรานะครับผมเนี่ยฮะถุงมือนักปราชญ์นะครับเก็บ ถ้าเกิดว่าเราเก็บไม่ตรงสายนะครับเขาก็ เก็บใส่ไปก่อนได้ครับแต่ว่าพอมันไปเจอของที่ตรงสายเรามันก็จะขับออกให้เราเอง ก็ ตอนนี้ผมจะรอดไหมเนี่ย ของเนี่ยข้าวฮะ ข้าวนี้ต้นข้าวนี้เก็บไปอัพคราฟเนี่ยฮะ ไปพายแป้งครับ เพื่อตั้งเป็นหม้อซุปใหญ่นะครับ กินแล้วเพิ่มเลือดนะครับ เพิ่มเลือดเยอะมากนะครับผม จำเป็นเหมือนกันนะฮะอย่าลืมนะครับ ทรัพยากรนะครับ ลงมาพยายามเก็บให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ไม่ใช่ว่าลงมาแล้วบวกอย่างเดียวเกมนี้ พยายามมาตัวรอดนะครับ เป็นแบบ กึ่ง MOBA กึ่ง Survival นะครับผม เอาตัวรอดให้เยอะที่สุดนะฮะ ตอนนี้เหลือ 22 คนแล้ว นะฮะ สังเกต stack นะครับ stack status ผมทางด้านซ้ายมือ นะครับ
The red zone will be generated soon.
พลังโจมตีป้องกันแล้วก็โจมตีเวทนะครับ ต้านทานเวทนะครับผม นะฮะพวก item ที่เรา craft กันนะครับ มันจะมาช่วยเสริมตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเราเก็บข้าวไว้เยอะเลยเดี๋ยวเอา ตั้งหม้อเดี๋ยวสร้างขวดเลือดด้วยนะครับ เผื่อไว้ครับ เผื่อเราเจอศึกใหญ่ อัพ skill W ไว้หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูว่ามันใกล้จริงๆ skill นี้ ผมก็เลยคิดว่ามันยังไม่ค่อยจำเป็นในตั้งช่วงแรกๆนะครับ ที่ต้องใช้ ถึงว่า damage มันจะ ก็เยอะพอใช้ได้นะครับ แต่ว่า มันระยะด้วยความที่ว่าระยะมัน โอ้โหของ ระยะที่มันใกล้นะครับ มันก็เลย แอดเอามา มีคนอยากให้เรา test skill ครับ test skill เนี่ย stun ไปดิครับ stun ไปดิครับ ไหวไหมไหวไหมไม่ไหวไม่ไหว ก็ประมาณนี้ครับ
The supply crate will be generated soon.
เดี๋ยว เราไป แก้มือต่ออีก part หนึ่งกัน เวลาลงไปแล้วครับ พยายามรีบหาของให้ไวนะครับผมว่า บางทีเรามัวแต่ฟาร์มเอานู่นเอานี่นะครับ แต่ว่าเราลืมหาของเนี่ยเราก็ของก็ตามคนอื่นไม่ทันเหมือนกันนะครับผมอย่างนั้นเราก็ต้องรีบลงไปหาของนะครับผม นี่ skin โดดร่มสวยมาก หมู่บ้านนี้เงียบหมู่บ้านนี้เงียบมีคนลง เดี๋ยวเราลงตรงนี้แล้วกัน โอ้โหอยู่กันเต็มเลย หลังบ้านก็มีคน ลง
The match is starting.
เดี๋ยวเราแยก
Attain victory and claim the royal crown.
ออกจากหมู่บ้านนี้กันนะฮะ เดี๋ยวเราไปตรงนี้กัน เดี๋ยวเราขี่ม้าเลยนะ ขี่น้องแกะไปเลย ยูฮู มาดูบ้านหลังนี้กันมีของไหม มีของอยู่ รีบฟาร์มมานะครับผม ถ้าไม่รีบฟาร์มเดี๋ยวเป็นแบบเบอร์ตาเมื่อกี้แน่นอนเลย รีบหาของ
First blood.
นะ first blood ไปแล้ว เดี๋ยวดูบ้านหลังนี้ งั้นเดี๋ยวลองอัพเป็น skill W ดำนะครับ Q W เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูว่ามันสั้นแค่ไหนระยะมันสั้น แต่ว่าช่วง damage ช่วงต้นนี้ 40เนี่ยถือว่าเยอะอยู่นะครับผม ยังไงก็ skill แรกแน่นอนครับ skill Q ไม่มี skill Q นางโดดไม่ทันแน่นอน ตามความคนอื่นไม่ทัน อันนี้นี่หีบทองหีบทองหีบทอง อ๋อของม่วง ได้ของม่วงครับ ได้ของม่วงมา1ชิ้น
The magnetic field will be activated soon.
แล้วมีคนตัดไม้ มีคนตัดไม้ มีคนตัดไม้ archer ตัดไม้ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวให้เรามีของก่อน เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกันนะ กด ขึ้นน้องแกะไปเลยครับ เดี๋ยวเราไปตรงนี้กัน นะครับ พยายามรีบหาของนะครับ ถ้า เรายังอยาก ชนะ เดี๋ยวผมขอไปลาหาของ craft ของหาของก่อนนะฮะ แต่บ้านหลังนี้มีคนเข้ายัง บ้านหลังนี้ไม่มีอะไรเลย เฮ้ยมีกล่อง มีกล่องสองกล่อง นี่ฮะ คิวนำแน่นอนนะครับผม item แยกตามสีนะครับ นี่ครับ สีเขียว สีน้ำเงิน สีม่วงนะฮะ สีม่วงนี่น่าจะดีสุดละ เก็บข้าว เก็บข้าว ทรัพยากรจำเป็นครับ ข้าว ฟาร์มไม่หมด ฟาร์มไม่หมด เราอย่าเพิ่งบวกครับ โอ้วงอยู่ไกลอยู่เนี่ย แต่พอเราพร้อมจริงๆฮะ ค่อยเข้าไปบวกเขาก็ได้ เหลือ37คน37คน ฟาร์ม ฟาร์ม บ้านหลังนี้มีคนเข้า บ้านหลังนี้มีคนเข้า เสร็จสิครับ ได้ potion potion นี่ drop อย่างนี้ก็ดีนะครับ แต่ว่าเรา craft เองก็ดีเหมือนกัน นะฮะ ที่ craft potion คัมภีร์เพิ่มความเร็วครับผม อ้าว potion potion ขาดไม่ได้ potion นะฮะ จำเป็นมาก กดตัว I นะครับ เปิดแพ็คกระเป๋าเรานะครับ ว่าเรามีอะไรบ้างในนี้ นะฮะพวก item ที่เรา drop มาได้ เราต้องรีบหาของก่อนนะครับผม ได้การ์ดมา1ใบ นะฮะ การ์ดพวกนี้ที่เราเก็บมาได้นะครับ มันจะเพิ่ม stack ให้เรานะครับ เพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับ พวกนี้นะครับจำเป็นเหมือนกันนะฮะเนี่ยฮะ พวกที่เราจะ craft นะฮะ เราต้องไปหาวัตถุดิบมา craft นะครับผม level up เดี๋ยว เราฟาร์มอีก นี่เราแค่เวล4นะครับผมเวลยังน้อยอยู่เดี๋ยวจะไปฟาร์มหาของต่อนะฮะ ฟาร์มเรื่อยๆครับช่วงนี้ อย่าเพิ่งรีบบวก มีของม่วงเนี่ยฮะพวกของม่วงที่มันไม่ตรงสายกับของเรานะครับ มันก็เราก็ เก็บก็ได้ครับแต่ว่าพอไปเจอของที่มันเป็นสายเราเดี๋ยวมันก็เด้งออกจากตัวเราเอง เดี๋ยวคราฟของก่อนเลย คราฟไว้สัก4หม้อ เก็บเห็ดเก็บเห็ด เก็บเห็ดนะครับ มอนตามแบบนี้ก็เวลสูงอยู่ฮะถ้าเกิดว่า คิดว่าโซโล่ไหวก็น่าจะเอาได้แต่ว่าผมว่ายังไม่พร้อมนะฮะ ถ้าลากมาตัวหนึ่งเป็นไงถ้าลากออกมาตัวหนึ่ง ลากมาตัวหนึ่งไหวอยู่ไหวอยู่ นี่ฮะ skill
The magnetic field will be activated soon.
W ฮะเป็นอย่างนี้ฮะประมาณนี้ แรงนะครับแต่ว่าระยะค่อนข้างจะใกล้นะฮะ เดี๋ยวโดดใส่มอนเวล8เลยเนี่ยนางจะตวัดเงี้ยฮะ2ที เนี่ยฮะ
The magnetic field is now active.
ถ้าเกิดว่าศัตรูเรามันไม่ติด stun หรือว่าไม่ยืนอยู่กับที่ฮะ skill นี้จะ fail มากเลยนะครับผมนี่คือข้อเสียของนางเลย เดี๋ยวเราฟาร์มมันนะฟาร์มมอนไป ได้เนื้อเก็บเนื้อมาก่อนมาทำเป็นอาหาร เป็นสตูเนื้อ กด I ครับ ใช้ไปเลยตั้งหม้อเลยครับผม เราฟาร์มนะฮะ เดี๋ยวเราผมอัพเป็น skill E นำ skill E อีกสักหนึ่งขั้นนะครับ เพื่อจะเป็นการมี skill stun เข้ามาอีกที เดี๋ยวมาดูบ้านนี้กันว่ามีคนฟาร์มไปยัง เหลืออีก25คนครับ โอ้ยของ รองเท้านักเวทฮะเก็บไปก็ <laughs> เราใส่กายภาพเนาะ เก็บไปก็ใส่ไป damage กายภาพก็ไม่ขึ้นนะครับผม เราต้องหาของ damage กายภาพนะครับ หมดเลยอะมีคนเก็บไปหมดเลย หาแร่ดีกว่า พยายามนะครับรีบฟาร์มรีบหาของนะครับ ช่วงนี้ ช่วงอันตราย วงบีบมาแล้วเดี๋ยวผมเข้าวงก่อนฮะเล่น เดี๋ยวเล่นขอบวงไปก่อน มอนเวล8เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะติด stun นะครับ skill 3นะครับมันทำให้ติด stun นะฮะเวลาโดดไปถ้าเรากดอีก1ครั้งนะครับ เวลาเรากด Q แล้วก็กด E นะครับเรากด E อีก1ครั้งครับมันจะทำให้ติด stun นะครับนางจะหมุนอย่างนี้แล้วก็ติด stun ระเบิดขึ้นมานะแล้วก็กด W กด E ทีครับ ได้ของม่วงนะของมงกุฎอีเทอร์ ใส่ดีไหม ไม่ดีฮะ ของที่เรามีดีกว่า เป็นคาร์ดนักรบนะฮะ ฟาร์มฟาร์ม พยายามฟาร์มเยอะๆนะครับ ถ้าเราคิดว่าเรายังไม่พร้อมที่จะไป บวกกับเขา โอ้โห ข้างหน้านะฮะ
The red zone will be generated soon.
ข้างหน้าแดงๆนี่ฮะ เต็มนะฮะ แน่นอน หลบก่อนเลย เราก็อย่าพึ่งครับ คิดว่าเรายังไม่ไหว อย่าพึ่งแน่นอน เดี๋ยวเราหลบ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 ไปก่อน ปล่อยเขา อยู่กันเต็มแน่นอนนะตรงนั้น เดี๋ยวเรา ไปใกล้ๆวงก่อนครับ เล่นขอบวงไป ปล่อยเข้าไป รองเท้า รองเท้า รองเท้านักล่านะครับ เปลี่ยนของให้มันตรงกับสายเราดีที่สุดครับ 20 คน เยอะอยู่นะ มีคนอยู่ครับ มีคนอยู่เนี่ยเห็นไหมเห็นที่แดงๆไหมครับ นั่นคือว่ามีเสียงคนเดินมาแล้วครับ มาแล้ว อันนี้ครับ ประมาณนี้ สู้ยาก ติดสตันไปหนึ่งที ติดสตันไปหนึ่งที ติดสตันเอ้ย อันติ อันติ นี่ สวัสดีครับ อีให้
The red zone will be generated soon.
โดดไปนะ ครับ เป็นไงล่ะครับผม เป็นไงล่ะ
The supply crate will be generated soon.
ตั้งหม้อก่อนครับ ตั้ง หม้อก่อน อย่างนี้แหละครับ ประมาณนี้ฮะ skill ไล่ตามนี้เลย ถ้าจะติด combo จริงๆ ผมว่านะ QE เนี่ย โอ้โห มีคนมา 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 มีคนได้มา มีคนได้มา
The supply crate has been generated.
มีคนโดนไล่มา ลาด
The magnetic field will be activated soon.
ลาดลาดครับ ลาด ลาด เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเพิ่งใจเย็น ใจเย็น คุยกันก่อน คุยกันก่อน ฉันหนีไกลนะ ฉันหนีได้นะ หนีได้นะ ตามฉันไม่ได้หรอก นี่ไงครับ
The magnetic field is now active.
skill Q มันดีอย่างนี้แหละครับผม จะเข้าก็ได้ จะออกก็ได้ครับ บอกไปเลย มา ขอเวลาฉันหน่อย เนี่ยฮะ เราไม่ได้ตีแร่มาเลยนะ โอ้ย แย่จัง เดี๋ยววงจะมาแล้ว เดี๋ยววงจะบีบแล้วฮะ เราเข้าวงกันก่อนดีกว่า เล่นขอบวงไป มีคนอยู่ครับ มีคนอยู่ พยายามสังเกตตามแมปนะครับ เวลาเราฟาร์มเนี่ยฮะ จะมีขอบแดงๆขึ้นนะฮะ มีคนเดินอยู่นะครับผม ระวังก็ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่พร้อมนี่เราถอยก่อนก็ได้นะ ครับ
The red zone will be generated soon.
ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่า จะสู้ไหวไม่ไหว ถอยไปก่อน เราพร้อมแล้วเรามาแก้แค้นกัน ฟาร์มครับ ฟาร์ม ฟาร์มไปเรื่อยๆ ดอกหญ้าพวกนี้อัปเกรดพวกนี้ได้ อ๋อ วงมาแล้ว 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 เดี๋ยวเราเข้าวงก่อนนะครับ วงแรงแน่นอน โอ้โห แฮมเมอร์ เฮ้ยเพื่อน <laughs> ขอเข้าวงก่อน ที่เหลือค่อยว่ากัน เดี๋ยวอัปเกรดนี้เลย ความเร็วโจมตีเพิ่มไปครับ อัพไปเป็นสีม่วงฮะสีม่วงพอเลย สีม่วงคือตันแล้วขั้น3แล้วนะครับผม เดี๋ยวอัพคิวนำนะครับ วงอยู่ไหนเอ่ยวงต่อไปโอ้ข้ามฝั่ง เหลืออีก14คนครับ เราจะรอดไหมเนี่ย <laughs> โอ้ของยังไม่เต็มเลยอะ ผมอยากได้แร่มากเลยครับแร่อัพพวก
The red zone will be generated soon.
รูนนะ ครับเพราะว่าเรา ไม่มีเลยตอนนี้เรามีความเร็วในการเคลื่อนที่อย่างเดียวฮะมีตรงนั้นมีคนบวกนะฮะเรา อย่าเพิ่งแจมนะอย่าเพิ่งแจม ปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไปเฮ้ยแต่มันอยู่กัน2คนนะ เอาดิครับ Q ครับ skill Q ไป1ที skill W ไปอีก1ที skill Q ไปอีก1ทีครับ Q ultimate ไปครับนี่ครับ ultimate ครับ ทิ่มพื้นครับทิ่มพื้นแล้วก็รวบเข้ามาอีกที่เดิมครับผม เราตั้งหม้อก่อนตั้งหม้อ ultimate ไปเลยครับเมื่อกี้ นะฮะอัน skill ultimate นะครับสร้างความเสียหายนะครับทางกายภาพ 48% นะครับผม หน่วงให้ศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงที่สุดนะครับดึงศัตรู
The magnetic field will be activated soon.
โจมตีที่ เข้ามาในเพิ่มพลังโจมตี กายภาพนะครับผม นะฮะ นี่นะครับเหตุผลที่เราต้องรีบหาของกายภาพนะฮะนางตีแรงมากถ้าเป็นกายภาพนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าวงก่อนดีกว่า เราข้ามฝั่งไป เราข้ามฝั่งไปติด
The magnetic field is now active.
ข้ามฝั่งไปครับ ของไหนที่มันไม่ใช่ของเราครับเดี๋ยวมันก็จะเด้งออกจากตัวเราเองนะฮะเอาวงบีบแล้ว ยังไม่ได้ข้ามฝั่งเลยครับขอข้ามฝั่งก่อนนะครับ นะฮะ
The red zone will be generated soon.
น่ารักนะครับ ผมถ้าใครสนใจนะครับใน Steam ครับผมเกม น่ารัก
The supply crate will be generated soon.
เหลืออีก 9 คนนะครับผม เดี๋ยวเราจะหลบหลบเลี่ยงๆไปหลบได้หลบนะครับ บริเวณนี้ผมว่าน่าจะโอ้โหนักเวทแน่นอน จังหวะนี้โอ้ฟ้าผ่าฟ้าผ่า ระวัง นะครับไอ้
The supply crate has been generated.
วงแดงๆนี่คือระเบิดนะฮะพูดง่ายๆคือฟ้าผ่านี่แรงมากเลยฮะอาจจะนอนได้เลย มอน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  มอนเยอะมอนเยอะ อันนี้มอนเยอะมาก โอ้ลากมอนลากมอน วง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 ไม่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  ไม่ไม่เราไม่สู้ เตรียมตัวให้พร้อมครับยังมีคนมาแล้วมีคนมาแล้ว แอดมาแอดมาแอดมาครับ แอดมาครับเปิดไป stun แล้วต่อครับต่อแทงแทงแทงเอาไม่อยู่ ไม่อยู่อย่างนี้ก็สวยดีครับไม่อยู่เหรอ โอ้ย นางไปแล้วครับนางถอยนางถอยนางถอย เราก็ มีชุดม่วงครับมีชุดม่วงได้ชุดม่วง ลีโอครับลีโอคาริโอ บวกไปเลยครับ ผมยังไม่สู้ครับ เหลือ7 คนครับ
The magnetic field will be activated soon.
เหลือ7คนครับผม ตอนนี้เราเวล12เลยนะครับ ultimate เราก็ยังไม่มี แต่ไม่รู้ว่าเราจะไหวป่ะฮะเดี๋ยวเรา ผมจะพยายามครับเอาอันดับที่ให้ดีที่สุด
The magnetic field is now active.
นะฮะ เดี๋ยวเรากดกากบาทออกไปครับ จังหวะนี้นะฮะ ดูเดือดมากครับ อาจจะตายไม่ได้นะ เดี๋ยวเราไปดูตรง airdrop ครับ airdrop โอ้โหคนเต็มเลย วางของไปก่อนครับ โอ้วางขอวางโทเทมครับขอวางโทเทม ขอวางโทเทมฮะวงบีบฮะวงบีบ เอาไงครับ บวกไปอีกครับ stun ไปหนึ่งที เรื่อง12ครับโอ้โห hammer มา เราจะโดนบีบครับเราต้องถอยก่อน เราอาจจะโดนบีบได้เนี่ยเราโดนไล่แล้วเราโดนไล่แล้ว เราเข้าดงมอนเลยครับเราเข้าดงมอนดีกว่าครับ โอ้มีคนฟาร์ม เราต้อง อยู่ให้รอดถึงคนสุดท้ายตั้งหม้อก่อนเลยก็ได้ครับ ลีโอมาโดนไล่จาก hammer ครับ แฮมเมอร์ของเต็มเลย เดี๋ยวกดวอร์ดไว้ก่อนครับวางวอร์ดไว้ เราวางวอร์ดไว้นะฮะเดี๋ยว คนนี้คนเดิมปะเนี่ย
The magnetic field will be activated soon.
คนเดิมปะ อ๋อเหลือ6คน เหลือ6คนกับวงแค่นี้ เดี๋ยวเราแอบกันนะแอบ
The magnetic field is now active.
เราไม่รีบนะฮะ รอ ultimate เรา cooldown เสร็จฮะเดี๋ยวเราเข้าไปบวกนะ กด item ปิดไปเลยครับ เพราะว่าของเราก็พอสมควรเหมือนกัน มีอะไร up ไหมครับ เอา โดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้ว stun ไปหนึ่งที ต้องถอยแล้ว โอ้มาเจอลีโออีก โอ้ย ถอยก่อนครับ วางระเบิด วางระเบิดไป ใจเย็นครับเหลือ5คนครับ กินเลือดก่อน กินเลือดก่อนเพิ่มมานาก่อน ตั้งก่อนครับตั้งหม้อก่อน เดี๋ยวไม่ไหว เหลือ4แล้วเหลือ4แล้ว 4 คนแล้ว4 คนแล้ว ฆ่าไปก่อนเลย ฆ่าไปก่อนเลยครับ
The magnetic field will be activated soon.
อัพก่อนอัพก่อน เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ไม่ใช้ ไม่ใช้ โอ้ย รู้สึกว่าแฮมเมอร์จะเดือดมาก
The magnetic field is now active.
โอ้ยลูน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  อย่าฆ่าเรา มอน เอาลีโอเดี๋ยวเอามาล่ะ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ เอาครับ เอาแล้วครับผมโค้งสุดท้ายแล้ว โค้งสุดท้ายแล้วครับ แต่ผมโดนมอนไล่ แฮมเมอร์ตบอยู่ แฮมเมอร์จะอยู่ไล่ลีโอก่อน ไล่ลีโอออก ไล่ลีโอก่อนครับ เราทิมแรง วางกับดักครับ
The magnetic field will be activated soon.
แฮมเมอร์ เราไม่สู้ นายไปไล่ลีโอก่อน ไล่ลีโอก่อน 2 คนครับ เหลืออีก2 คนครับ เหลืออีก2ครับ เราเพิ่มเลือดครับ เพิ่มเลือดเลาะ โดดใส่แฮมเมอร์ครับ เอาแฮมเมอร์มี mana ไม่มี mana มี mana ก็เสร็จดี
The magnetic field is now active.
ครับ มี mana มี mana ก็เสร็จดีครับ อย่างเงี้ย ultimate ulti ไปเลยครับ ulti แทงไปแล้วครับ รวบ ไปแล้ว รวบไปแล้ว โดดใส่หนึ่งที ใส่หนึ่งที มอนไล่มอนไล่
The magnetic field will be activated soon.
อู้ เหลือลี โอ เหลือลีโอ วงแค่นี้
The magnetic field is now active.
จะวงเคลื่อน ไม่ มาเฮ้ย <laughs> อ๋อ ก็ ประมาณนี้ครับ ซอนย่า ถ้าใครชอบหรือ ถูกใจนะครับ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำคลิปหน้ามาเป็นอีกตัวละครหนึ่งนะครับผม อย่าลืมติดตามมาด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ